ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม คืนวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน เวลา 3 นาฬิกา อตาลันตาพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 1 ลูกทีมของกาสเปรินีหลังจากพ่ายแพ้ให้กับปีศาจแดงเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาก็ไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว 3 นัดติดต่อกัน ล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับลาซิโอไปแบบสุดมัน 2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยในรายการนี้ทีมดังจากเซเรียอารั้งอันดับ 3 ในกลุ่ม F ณ ปัจจุบันมี 4 แต้มเท่ากับบีเรอัลแต่มีผลต่างประตูได้เสียเป็นรอง ต้องมาลุ้นกันว่าที่สุดแล้วเกมนี้พวกเขาจะล้างตาผู้มาเยือนได้สำเร็จหรือไม่ ความพร้อมก่อนเกมจะยังคงไม่สามารถใช้งานตัวหลักได้หลายคนในเกมนี้ ทั้งมาเตโอ เปสซิน่า ฮานฮาเตบัว โรบินกูเซน และเบเรตดิมสตี้ที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนลูกทีมของโอเลกุน่าโซชากลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในเกมลีกนัดล่าสุดด้วยการถล่มสเปอร์ 3-0 ซึ่งนั่นอาจเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้บ้าง ส่วนในรายการนี้พวกเขาก็พลิกยิง 3 ประตูแซงชนะอตาลันตามาในนัดหลังสุด ส่งผลให้ขึ้นมารั้งจ่าฝูงของกลุ่มมี 6 คะแนนจากการลงเล่น 3 นัด ความพร้อมก่อนเกมมีเพียงอองโตนี่มาซิยาเพียงรายเดียวเท่านั้น ที่อาจมีปัญหาในเรื่องของความฟิต ส่วนแข้งรายอื่นฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้ทั้งหมด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นได้ดีจริงๆ หรือท็อตแนมฮอสเปอร์เล่นได้แย่มาก นั่นเป็นคำถามที่สำคัญ หลังจากชัยชนะ 3-0 ต่อทีมสเปอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โอเลกุน่าโซชาเลือกใช้แผนการเล่นแบบ 3-5-2 ที่ดูแข็งแกร่งและเหนียวแน่นขึ้นเป็นกอง หากเทียบกับเกมที่เพิ่งโดนลิเวอร์พูลบุกไปยำใหญ่อย่างเละเทะ สเปอร์นั้นยิงไม่ตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งไม่ว่าทีมเยือนจะเล่นได้ดีแค่ไหน มันก็คงยากที่จะมองข้ามฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของเจ้าบ้าน มันเป็นไปได้หรือที่แฮร์รี่เคนจะลงเล่นเต็มเกม โดยไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้เลย โซชานับว่าโชคดีที่คู่แข่งของเขาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เมื่อตำแหน่งผู้จัดการทีมของเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย เสียงโห่ที่ดังยาวระหว่างเกม ไปจนถึงสิ้นเสียงนกหวีดยาวแสดงให้เห็นว่างานของนูโน่ เอสปริโต ซานโตก็ไม่ได้ปลอดภัยไปกับเขาเลย เผลอๆอาจจะแย่กว่าด้วยซ้ำสำหรับโซชา บททดสอบที่ยากกว่ายังรอเขาอยู่กับการเผชิญหน้ากับอตาลันตาที่แม้จะเพิ่งทำแต้มหลุดมือไปในเกมลีกกับลาซิโอ แต่ก็สร้างความลำบากให้กับปีศาจแดงมาแล้วในการพบกันครั้งแรก รวมถึงศึกบิ๊กแมตช์กับแมนซิตี้ในสุดสัปดาห์ ซึ่งก็เพิ่งพ่ายมาแบบสุดช็อกต่อคริสตัลพาเลซในบ้านตัวเอง หากสามารถเอาชนะทั้งสองเกมดังกล่าวได้ มันก็ค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่าโซชาคงจะได้คุมทีมต่อไป อย่างไรก็ดีการเอาแต่พูดว่าสเปอร์เล่นได้อย่างแย่แค่ไหน ก็อาจจะดูใจร้ายเกินไปสำหรับแมนยูที่เล่นได้อย่างเฉียบขาดกับแผนการเล่นใหม่ของพวกเขา โดยมีปัจจัยสำคัญ2ประการที่เห็นได้ชัดในเกมนี้ อย่างแรกคือการที่เซนเตอร์แบ็ก สามารถก้าวขึ้นมาช่วยแบ่งเบาภาระของสกอตต์แม็กโทมิเนและเฟร็ดได้ ในขณะที่การมีกองหน้า2คนก็ทำให้บรูโน่ แฟร์นันด์ถอยลงไปต่ำอีกเล็กน้อย เพื่อทดแทนบทบาทการสร้างสรรค์เกมที่กองกลางทั้งสองคนไม่ค่อยจะถนัดนัก กองกลางทั้งสองคนได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยจากฟอร์มการเล่นของพวกเขา แต่แมนยูต้องสละอะไรไปบ้างเพื่อแลกกับสิ่งนี้ น่าสนใจว่าเขาจะเดินหน้าใช้แผนนี้ต่อไปได้นานแค่ไหน หากพิจารณาว่าในทีมมีตัวริมเส้นอยู่ 4-5 คน ที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามกับแผนการดังกล่าว ทว่าอีกหนึ่งคำถามที่น่าจะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ความเป็นไปได้ที่ฟอร์มการเล่นของผู้เล่นหลายคนในทีมจะแย่จัด จนทำให้โซชาต้องปรับแผนมาเล่นแบบนี้ บาร์เซโลนาแสดงท่าทีต้องการคว้าโทนี่ ฟันเดอเบกจากสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ ภายใต้สัญญายืมตัว ฟันเดอเบกไม่สามารถสอดแทรกรักษาตัวจริงในทีมแมนยูได้ ภายใต้การคุมทัพของโอเลกุน่าโซชา นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากอาแจ็กในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์วัย 24 ไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เมื่อเป็นตัวเลือกอันดับรอง นักเตะอย่างเฟร็ด ป็อกบา สกอตต์แม็กโทมิเนและเนมันยามาติช รายงานจากสื่อดังกล่าวระบุว่าบาร์ซ่าพร้อมจะคว้าฟันเดอร์เบกมาใช้งานเมื่อตลาดเปิดอีกครั้งในเดือนมกรา แต่ด้วยข้อจำกัดทางการเงินของพวกเขาทำให้บาร์เซโลนาจะสามารถทำได้เพียงสัญญายืมตัวกับแค่รายนี้เท่านั้น หากดีลดังกล่าวลุล่วงไปได้ด้วยดี จะทำให้ได้หวนกลับมาร่วมงานกับเฟรงกี้เดยองในแดนกลาง หลังจากเคยร่วมงานกันมาแล้วในทีมอาแจ็กชุดสร้างประวัติศาสตร์ไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2019 มาคาแรชฟอร์ดตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเติบโตขึ้นมาโดยมีเวย์น รูนี่เป็นไอดอลและตอนนี้เจ้าตัวกำลังเดินตามรอยเท้าของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แรชฟอร์ดสวมเสื้อหมายเลข 10 และยังคงมีความหวังว่าจะสามารถแซงรูดี้ได้ในที่สุดและกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแมนยู หัวหอกใจบุญเพิ่งอายุ 24 มาหมาดๆเมื่อวานนี้และเจ้าตัวก็น่าจะเฉลิมฉลองได้อย่างไร้กังวลเพราะทีมของเขาเพิ่งจะบุกไปถล่มสเปอร์มาหมาดๆเรามาดูกันว่าเมื่อนำตัวเลขของทั้งสองตอนอายุ 23 มาเปรียบเทียบกันใครมีสถิติที่ดีกว่า มาคาแรชฟอร์ดเล่นไป 275 นัดตัวจริง 197 นัดตัวสำรอง 78 นัดยิงไป 91 ลูกแอสซิสต์อีก 56 ครั้งยิงไป 9 จุดโทษจำนวนนาทีต่อประตู 200.4 นาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ 124 ส่วนเวโรนี่เล่นไป 249 นัด ตัวจริง 221 นัด ตัวสำรอง 28 นัด ทำไป 104 ประตู แอสซิสต์อีก 58 ครั้ง 1 จุดโทษ จำนวนนาทีต่อประตู 191.9 นาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ 123.2 สื่อดังรายงานท็อตแนมฮอสเปอร์ยื่นข้อเสนอให้กับอันโตนิโอคอนเต้ในการเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมอย่างเป็นทางการด้วยสัญญา 18 เดือน สเปอร์เพิ่งประกาศปลดเอสปริโตซานโตออกจากตำแหน่ง ทั้งๆที่เพิ่งเข้ามารับงานเพียง 18 เดือน หลังทำผลงานย่ำแย่โดยการชนะเพียง 2 จาก 7 ครั้งหลังสุดในลีก ล่าสุดคือการพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้าน 0-3 โดยตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์นั่นก็คืออันโตนิโอคอนเต้ อดีตเฮดโค้ชอินเตอร์มิลานที่กำลังว่างงานอยู่ในขณะนี้ โดยเจ้าตัวเคยเจรจากับเกเดทองมาแล้วตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ กระทั่งล่าสุดสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำเปิดเผย สเปอร์ได้ยื่นข้อเสนอให้กับคอนเต้ในการเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการด้วยสัญญา 18 เดือน ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังระบุ คอนเต้ก็พร้อมจะรับข้อเสนอในการคุมสเปอร์เช่นกัน โดยขณะนี้ทั้งสองฝ่ายพูดคุยถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แกรี่ เนวิลออกมาเตือนเจดอนซานโช ดาวดังที่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ว่าอาจมีชะตากรรมคล้ายกับดอนนี่ ฟานเดอเบกหลังจบเกมที่ทัพปีศาจแดงบุกไปเอาชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่นในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ดาวเตะวัย 21 ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวมหาศาล 73 ล้านปอนด์แต่ยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งให้กับแมนยูได้ และยังไม่มีโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยในเกมล่าสุดมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรอง ซึ่งก็ไม่ได้ถูกส่งลงสนามแต่อย่างใด แกรี่ เนวิลกล่าวถึงสถานการณ์ของซานโชว่ามีความคล้ายคลึงกับดอนนี่ ฟันเดอเบกมิดฟิลด์ชาวดัตช์ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์ด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ 2020 ซึ่งจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ผมอดคิดถึงฟันเดอเบกไม่ได้ ใครเป็นคนเสนอชื่อเขา ใครเป็นสปอนเซอร์ยอมจ่ายเงินให้เขาตอนที่ย้ายมาแมนยูไนเต็ด เงิน 40 ล้านปอนด์ถูกจ่ายไปเพื่อเอาเด็กคนหนึ่งมานั่งเป็นตัวสำรองอยู่ข้างสนาม และไม่ได้ลงเล่นจริงจังเลยตลอด 18 เดือนที่ผ่านมา ส่วนซานโชถ้าไม่ระวังให้ดีเขาก็จะลงเอยแบบนั้นเหมือนกัน เขากำลังอยู่บนม้านั่งสำรองและคิดว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ และตอนนี้ก็อาจคิดว่าเราจะได้ลงเล่นตรงไหนในระบบนี้ ผมมองไม่ออกเลยว่าเขาจะลงเล่นตรงไหนในระบบ 3 มิดฟิลด์และกองหน้า 2 ตัว บางทีเขาอาจจะคิดอีกว่าเส้นทางอาชีพที่แมนยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรต่อไป ฟานเดอเบกก็คงคิดแบบนี้เหมือนกัน จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีนะ แต่มันก็มีปัญหาตรงจุดอื่นให้คิดด้วย